ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะนี่ก็นี่ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ เราก็กำลังจะไปพูลวิลล่ากันที่จังหวัดนครนายกนะครับ ที่นี่ชื่อว่า HangOver Hill ก็ผมจองที่พักแล้วนะคืนละ 7,500 บาทนะเพื่อนๆอยู่ได้10คนแล้วก็อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องครัวห้องนอนห้องพักคาราโอเกะ แล้วก็มีพวกสนุกเกอร์เนาะครบครันเลยมีสระน้ำด้วย ก็เดี๋ยวไปดูนะว่า ราคา 7,500 บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้าง แล้วก็เป็นพูลวิลล่าที่เปิดใหม่เอี่ยมเลย แบบสไตล์มินิมอลนะ ก็เป็นทรงแบบสะอาดติดเขา แล้วก็มีสระน้ำส่วนตัวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน 7,500 บาทเท่านั้น10คนเนาะโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดู ตอนนี้นะครับเราสองคนก็เริ่มออกเดินทางกันนะครับเพื่อนๆนะ ก็ที่ที่จะไปก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับจากบ้านของเราเนาะวันนี้เป็นวันที่14นะเมษายนนะเป็นวันครอบครัวนะครับจะพาครอบครัวไปเที่ยวเนาะ ก็อยู่ห่างจากบ้านเราประมาณ90กว่ากิโลนะครับผมอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ ปลายทางก็คือ HangOver Hill จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นพูลวิลล่าที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลย
Okay.
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะเพื่อนๆนะ HangOver Hill จังหวัดนครนายกเนาะ ก็เป็นพูลวิลล่านะก็ไม่ไกลจากบ้านเราสักเท่าไหร่นะ ผมอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ ก็ที่เรามานี่ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียน ในร้อยเนาะของจังหวัดนครนายก อยู่ริมเขาเลยเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูวิวนี่ขับมาในแบบ เป็นวิวเขาหมดเลยนะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ย ระหว่างทางที่เราเข้าไปเนาะ พอดีหมอกมันลงเนาะเพื่อนๆก็อาจจะเห็น ว่าเห็นเขาไม่ค่อยชัดก็พูลวิลล่าเนี่ยอยู่กลางเขาเลยเอาง่ายๆแล้วก็อยู่จากใจกลางเมืองไม่ถึง5กิโลหรอกก็ถึงตัวเมืองแล้ว แล้วที่เที่ยวก็เยอะแยะมากมายนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะใกล้ถึงเต็มทีละ ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงพูลวิลล่าเนาะ HangOver Hill จังหวัดนครนายกใช่ไหมเหมียว ราคาอะไร
อยู่อำเภอเมืองเลย หลังละ 7,500 บาท
ก็หนึ่งคืนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะสำหรับที่นี่เนาะ บรรยากาศแบบดีมากนะมีทั้งหมด2หลังเนาะ แบบสไตล์มินิมอลโอเคเข้ามาก็จะเป็นแบบประตูแบบไอ้นี่เลย ประตูแบบโคตร วินเทจพี่
ปิดไม่ได้
อ๋อพี่ไม่ได้นะ
มันติดกัน
เข้ามาก็อันนี้จะเป็นด้านหลังไงมิว
ใช่ตรงนี้จะเป็นด้านหลังเพราะว่าข้างหน้า
สามารถนั่งแคมปิ้งได้ด้วย
แต่มันต้องตอนเย็นหน่อยนะ
ในเวลา
มัน อากาศมันร้อน
น้ำแรงมีเครื่องกรองน้ำมีปั๊มน้ำให้เรียบร้อยเลยแอร์แบบหลายตัวมาก ที่นี่ สามารถ มาได้กี่คนเหมียว
ตั้งแต่8-10 คน
10 คนเนาะประมาณเนาะ โอเคเข้ามาก็นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆนะนี่เป็นซุ้มไม้ไผ่อะ
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูเข้ามาเจอสระว่ายน้ำเลย ก็สระว่ายน้ำข้างหน้าบ้านนะถือว่าเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราเลย ก็ไซส์กำลังดีครับเพื่อนๆยาว8 เมตรกว้าง4 เมตรนะครับแล้วก็ลึก 1.2 เมตรนะครับเด็กๆสามารถเล่นได้เนาะ มีอุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับเยอะแยะมากมายเนาะก็มีฟลามิงโก้นะครับ มีห่วงยางให้มีชูชีพให้นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ แล้วก็มีระบบน้ำวนนะครับมีแสงตอนกลางคืนให้ด้วยนะสำหรับที่นี่ ก็ถือว่าโอเคเลยครับบรรยากาศนี่มีน้องควายด้วยนะข้างๆบ้าน บรรยากาศก็คือวิวเขาล้อมรอบนะเพื่อนๆนะ แบบโอเคเลยเพื่อนๆบรรยากาศดีมาก ต้องออกมาเล่นสักประมาณ4 โมงเนาะตอนนี้มันร้อนมากเลยมันเป็นหน้าร้อนนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าด้านในมีอะไรบ้างนะ
มองขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวดูด้านข้างกัน ก็มีซิงค์ล้างจานมีเครื่องทำครัว โอเค ก็เตรียมแค่วัตถุดิบมาเนาะ ที่นี่แบบมีพร้อมทุกอย่างเลยถ้วยชาม ลามไห โอเคเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนนี้ เป็นไงบ้าง โอเคเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะมีดันฟ้าด้วยที่นี่โอ้โห โคตรเฟี้ยว ก็ที่นี่มีทั้งหมด3 ห้องนอน2 ห้องน้ำนะ ที่นี่ก็ เป็นที่กินลมชมวิวตอนเย็นได้เนาะตอนเช้าๆมาดูพระอาทิตย์ตกนะครับ
โต๊ะเก้าอี้ให้ด้วย
วิวเขาทั้งนั้นเลยเนี่ยวิวเขา โอ้โหแล้วที่นี่ก็อยู่ห่างจาก แหล่งท่องเที่ยว ไม่เยอะนะเหมียวเนาะ
ถ้าน้ำตกอ่ะแก่งสามชั้นน่าจะประมาณ9 กิโลเพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่ในตัวเมืองไง
ตัวเมืองก็ประมาณไม่เกิน20 โลก็มีแก่งสามชั้นมีเขื่อนขุนด่านปราการชน แล้วก็คาเฟ่เยอะแยะมากมายเนาะ ก็ วิวแบบนี้เลยธรรมชาติมากๆพี่ก็เป็น พูลวิลล่าใหม่เนาะ
ใช่เปิดใหม่เลยใหม่เอี่ยม
ใหม่เอี่ยมทุกอย่างใหม่หมด3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็มีเครื่องทำครัวนะทำอาหารเยอะแยะมากมายนะก็ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทเนาะ ประมาณ10คน
แปดประมาณแปด
8 ถึง 10 คน
น่าจะ ใช่
โอเค ก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะเป็นยังไงบ้างไป ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับของ HangOver Hill นะครับที่นี่บ้านหลังละ 7,500 บาทนะครับ ก็อยู่ได้ประมาณ10คนนะครับใครที่จะมากับเพื่อน หรือว่าจะมากับครอบครัวนะผมแนะนำเลยนะที่นี่จังหวัดนครนายกนะครับก็ เป็นสไตล์มินิมอลนะครับนี่ดูโอ้โห สะอาดสวยงามมากๆมิวพาเพื่อนๆชม ด้านหน้าก็จะเป็นห้องโถงเนาะเป็นห้องรับรองดีกว่าตรงนี้สามารถ ร้องคาราโอเกะได้มีสมาร์ททีวีมีลำโพงให้พร้อมเลยมีไฟเทคให้ด้วยนี่ เป็นห้องกว้างๆนั่งได้ประมาณ10คนเลยโอเค มิวแล้ว เราพาไปดูห้องนี้ว่ามันเป็นไงบ้างห้องแรกดีกว่า
ห้อง B1
B1 นะ B1 B2 นะครับแล้วก็มีห้องดัดฟ้าจะพาไปดูด้วยนะติดแอร์ทั้งหมดเลยไป ห้องแรกนะก็จะเป็นประมาณนี้เลย นอนได้2คนเนาะแล้วก็ มีห้องน้ำในตัวด้วย นี่สำหรับที่นี่นะเป็น พูลวิลล่าที่เปิดใหม่นะหมิว
ใช่ค่ะ
สะอาดมากๆเลยนี่ มีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีห้องอาบน้ำ แยกโซนเปียกโซนแห้งเนาะ
ใช่
อย่างดีเลยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับอันนี้ก็เหมาะกับครอบครัวมากๆนะ ตรงนี้ก็มี ไดร์เป่าผมมี ผ้าเช็ดตัวอย่างดีเลยครับเพื่อนๆมีแอร์ในห้องด้วยแล้วตรงนี้สามารถดูวิวด้านหน้าด้วยนะ เปิดไปนี่ก็คือสระว่ายน้ำเลย คือแบบโอเคมากๆอ่ะห้องเนี้ย โอเคเราไปดู ห้องอื่นกันบ้างเนาะ ไป ห้องไหนห้อง B2 นี่เหมาะแก่ทริปทัวร์นะ10คนมากๆนะ อ๋อนี่คุณแม่นอนอยู่นะครับแม่นอนอยู่มีแอร์ด้วยมีแอร์ด้วย ห้องนี้สามารถนอนได้3คน แต่ว่าไม่มีห้องน้ำนะครับเดี๋ยวปิดก่อนเนาะ โอเคแล้วก็ มีห้องครัว มีห้องครัวก็มีอุปกรณ์พร้อมไหมเนาะไมโครเวฟตู้เย็น แล้วก็มี
แคมปิ้งขนมปัง
ถ้วยจานนะสามารถทำอาหารได้แบบครบๆเลยนี่
นี่มันจะ อยู่ในนี้อยู่ใต้
อ๋อ มีอุปกรณ์เนี่ยนะหม้อไหนะพร้อมเลยเพื่อนๆใครที่จะมานะครับก็ สามารถจองได้ทางหน้าเพจนะแต่ผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้หน้าข้างหน้านี่เลย หน้าโปรไฟล์ของผมเนาะก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็ห้องกว้างขวางนะทำกิจกรรมได้เยอะเลย แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ ด้านนอกด้วยนี่ สามารถอาบน้ำได้ด้วย ก็ถ้าเรามีห้องน้ำ2ห้องเนาะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องเลย โอเค ประตูนี้ออกข้างหลังป่ะ
ใช่
เปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย ก็ ทะลุออกด้านหลังนะนี้ ที่เราเดินเข้ามาเนาะก็เป็นที่จอดรถด้วย อยู่ด้านหลังนะครับสำหรับตรงนี้ โอเค ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่พัก อีกหนึ่งที่เนาะ ที่แบบจะอยู่สูงนิดนึงนะครับ ก็ จะอยู่ด้านนอกนะไม่มีประตูหรืออะไรหรอก แต่ว่าอาจจะรู้สึกแปลกใหม่ ได้ feel ดีกว่าอย่างนี้นะพาเพื่อนๆไปดู ก็เขาเรียกว่าห้องอะไรห้องใต้หลังคาเหรอเหมียว
ใช่
ก็ คนเมาก็ต้องเดินระวังหน่อยนะ ก็สามารถนอนได้ถึง3คน ที่นอนเป็นไงบ้างเหมียว
มันเป็นที่นอนสปริงอะนิ่มมาก
เหรอ โคตรเด้งอ่ะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นนี่นะ
มีผ้า
มีแอร์ด้วย มีผ้าห่มพร้อม มีผ้าขนหนูพร้อมเลยสำหรับที่นี่นะ ลืมเปิดนี่ลืมเปิดไฟ ก็ถือว่าโอเคเลย เป็นห้องใต้หลังคาเนาะ
ไม่ได้แคบนะโล่งโล่ง
โล่งเลยเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นของตกแต่ง และแอร์ก็อยู่ตรงข้างบนหัวเนาะ ก็ สำหรับที่นี่ก็ถือว่าครบครันเนาะ ใครที่ จะมาเป็นหมู่คณะ ปีใหม่สงกรานต์ พาครอบครัวมาเที่ยวนะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในจังหวัดนครนายกเลย ใครแบบจะได้ feel แบบส่วนตัวเนาะ 7,500 บาทเท่านั้นนะ ก็ประมาณ 8-10 คน ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะว่าด้านนอกมันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ ก็จะมีสระน้ำแหละหนึ่งแล้วเนาะ มีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าแน่นอน แล้วก็มีทีวี มีตู้เย็นมีครบแหละสำหรับพูลวิลล่าเนาะ สมาร์ททีวี Wi-Fi พร้อม ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านนอกกัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
และพอถึงช่วงเย็นนะครับ แบบนี้นะ แดดร่มๆหน่อยนะ ก็สามารถออกมาเล่นน้ำได้นะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นสระขนาด 8x4 นะครับ แล้วก็ลึก 1.2 นะ เด็กๆสามารถเล่นได้นะครับ มีชูชีพให้ มีอุปกรณ์ห่วงยางให้ครบเลยครับเพื่อนๆ
โอ้ยอะไรกันนี่ โอ้
ก็จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดทำกิจกรรมอีกหนึ่งจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำนะแล้วก็ทำอาหารร่วมกันนะสำหรับหน้าบ้านนะครับ ก็สามารถปิ้งย่างได้ตรง ริมสระน้ำเลยเพื่อนๆบรรยากาศถือว่าโอเคมากๆเลยครับ ก็ตอนนี้ครับก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะเพื่อนๆนะนี่ ก็พูลวิลล่านะก็ทำอาหารกินกันนะเป็นเสน่ห์ในการ มาอยู่โรงแรมมาอยู่พูลวิลล่ามาแคมปิ้งอยู่แล้วเนาะนี่ผมก็ มีเตาย่างใหม่มาด้วยนะนี่ใครที่สนใจนะก็เดี๋ยวสามารถสั่งซื้อได้นะในลิงก์ด้านล่างนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เนาะก็ อันเล็กนะจะอยู่ที่ประมาณ20เซน ก็อยู่ที่ประมาณ70กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็ส่งฟรีด้วยสำหรับตัวนี้นะมันยาวประมาณเกือบ30เซนนะก็อยู่ที่ประมาณ140กว่าบาท ก็มีติด รถไว้นะก็ถือว่าดีมากเลยไปแคมปิ้งเนาะไปบ้านพงบ้านเพื่อนนะครับริมคลองริมทะเลริมน้ำตกนะ ผมว่าถือว่ามันตอบโจทย์มากๆนะเนี่ย ย่างกุ้งย่างหมึกเนาะทำมาพวกซีฟู้ดนะปิ้งย่างนะสบายๆเลย นี่ ข้างบ้านก็ ย่างกุ้งกันอันนี้คือ สงกรานต์เนาะมาอยู่กับพวกครอบครัวนะครับ นี่มีย่างกุ้งด้วยกุ้งลายเสือนะ ซื้อมาจากบางปะกงนะครับอันนี้นะ
ถ้าลายสิงเราไม่ซื้อ
ลายสิงเราไม่ซื้อด้วยนี่
ต้องซื้อลายเสือ
พี่แบบบาเกาหลีด้วยนี่
ไม่ใช่ไม่มีเวลาตัดผม
อันนี้พี่สะใภ้
สวยไหมครับสวยไหม
โอเค สวยดิ อันนี้เป็นกุ้งนะซื้อมาประมาณ2 โลฝ่านะ
รู้อยู่สภาพกันนะ
ก็ ราคาไม่แพงนะกุ้งแม่น้ำเนาะจากปากอ่าวนะก็ประมาณนี้นะสำหรับHangOver Hill นะครับก็หลังลาประมาณ 7,500 บาทนะก็นอนได้ 8-10 คนนะครับ ราคานี้คือราคาแบบกำลังเปิดใหม่นะแบบห้องแบบโคตรใหม่อ่ะ ใครที่สนใจนะก็ มาจองกันได้นะเดี๋ยวผมทิ้งหน้าเพจไว้ให้เนาะ มากับครอบครัวมากับทีมงาน
โปรโมชั่นครับวันนี้
โปรโมชั่นนะ
รีวิวไว้หนึ่งขวด
วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยมีไวน์1 ขวดนะเพื่อนๆผมลืมถ่ายให้ดูเดี๋ยวตอนค่ำๆเนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะ เป็นแพ็กเกจของเขานะ แถมไวน์ด้วย ที่นี่มี3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็มี1ห้องโถง ทำกิจกรรมกันแบบจุกๆเลย นี่ แล้วก็สระแบบ ส่วนตัว พาลูกพาหลานมาเล่นกันได้นะครับ 7,500 บาทเท่านั้นนี่ ก็ปีหน้าก็ไม่รู้จะราคานี้หรือเปล่านะเพิ่งเปิดใหม่ วันนี้เรามากับครอบครัวเนาะก็จองมาประมาณเดือนครึ่ง2 เดือนแล้วประมาณนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวพาไปดูตอนค่ำเนาะว่าด้านในจะเป็นไงบ้างนะ ก็สำหรับตอนเย็นนี้ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนๆนะก็เล่นน้ำนะครับทำอาหารกันนะครับปิ้งย่างเนาะ ก็ย่างพวกซีฟู้ดนะครับกุ้งหอยหมึกนะครับเตรียมมาจากที่บ้านนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำละมุดเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ ก็ใครที่สนใจก็เข้าไป จองได้ที่หน้าเพจเนาะ อันนี้ผม รีวิวการไปเที่ยวนะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้นะก็เป็นไลฟ์สไตล์ในการทำช่องอยู่แล้วเนาะ โอเค ปิ้งย่างเสร็จก็ลงไปเล่นน้ำมันต่ออีกรอบนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆครับ ก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะนั่นก็คือการร้องคาราโอเกะนั่นเองครับเพื่อนๆนะ ก็จะมีสมาร์ททีวีจอใหญ่มาให้นะพร้อมมาตู้คาราโอเกะนะครับ ก็สามารถเปิดเพลงได้ใน YouTube เลยนะครับ ร้องรำทำเพลงได้สบายนะครับก็เป็นช่วงเต้นผิดคีย์ ร้องผิดคีย์กันยาวๆไปนะ ก็สามารถนำอาหารเข้ามากินตรงโต๊ะรับรองตรงกลางได้ด้วยนะครับ ผมก็ ทำกิจกรรมตรงนี้ได้ถึงกี่โมงก็ได้นะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันเป็นบ้านส่วนตัวของพวกเราเลย ก็ประมาณนี้นะครับก็ ฟังไม่ได้ก็ต้องทนฟังครับ ก็ตอนนี้นะครับก็กำลังจะเช็คเอาท์นะเพื่อนๆ อยู่ที่ HangOver Hill นะครับก็โทรแป๊บเดียวป้าๆก็มาแล้วนะนี่ ก็ที่นี่ก็ ให้เช็คเอาท์นะครับตอนเที่ยงนะ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อมาทางหน้าเพจเนาะ หลังละ 7,500 บาทนะครับอยู่ได้ประมาณ10 คนเนาะมีสระน้ำพร้อมเลยนี่ มีทั้งหมด2หลังเนาะใครที่หาบ้านพักเนาะพาครอบครัวมาเที่ยว มาเป็นกงเป็นแก๊งนะครับก็ลองติดต่อเข้ามานะ ผมว่ามันเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่แพงนะเงียบสงบดีนะครับ สวัสดีครับอันนี้พี่เจ้าของนะครับนี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็สไตล์มินิมอลครับสูงโปร่งโล่งสบายนะ
มันไปสารภาพเขาหรือยัง
โอเค
ไม่ให้เข้าบ้าน
ก็ประมาณนี้บรรยากาศโอเคเลยก็คลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆนะโอเคเลยก็สามารถเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับไว้ด้านล่างนะก็สามารถติดต่อ หน้าเพจได้เลยเนาะ